มาจ้าพี่น้องมากินส้มตำนำยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมากินข้าวกับยายติ๋ม กินข้าวกับส้มตำจ้า ส้มตำขนมจีนไข่ต้มแล้วก็แคบหมู แกล้มชะอมนะคะ แคบหมูก็ทำเองค่ะ แล้วก็ iPhone 12 ยายติ๋มนะคะ iPhone 12 Pro Max <laughs> มาจ้า มาแซ่บนำยายติ๋ม มื้อนี้ยายติ๋มขออนุญาตใส่มือได้จ้า มือก็ล้างมาแล้วล่ะค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ โดนๆกินเทื่อ นานๆกินครั้งนะคะ แคบหมูทำเองค่ะ แคบหมูไร้มัน สูตรนี้เป็นสูตรของยายออนะคะ ยายออท่าอุเทน ตำขนมจีนใส่บักกอกจ้ะพี่น้อง มะกอก <laughs> ในมะกอก ต้มไข่สองหน่วยพี่น้อง ไข่เป็ดนะคะ ตำบักหุ่งใส่เม็ดผักกระถินพี่น้อง โรยเม็ดกระถินนะคะ ส้มตำกับแคบหมูมันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากันมาแต่ใดแล้ว มาจ้า มากินด้วยกันกับยายติ๋มนะคะ พี่น้องค่ะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ แกล้มชะอม น้ำตอนมะกอกแซ่บๆ สมๆหวานๆ สมๆหวานๆฝาดๆ <laughs> ติดกัน จ้ำก่อนพี่น้อง จ้ำจ้ำ จ้ำน้ำ ไข่เป็ด นานๆกินเทื่อก็อร่อยพี่น้องนะ นานๆกินครั้งก็อร่อย แซ่บจ้ะพี่น้อง มามากินนำยายติ๋มเด้อจ้ะเด้อ มาซอยด้วยกันค่ะ กินส้มตำต้องกินมือนะคะ จะได้อร่อยอร่อย นัวนัว <laughs> ผักชะอม คนอีสานจะเรียกผักเน่าค่ะ ผักเน่าแต่ไม่ใช่ผักเสียนะคะ เป็นผักเน่า กลิ่นมันจะออกตุๆ <laughs> ก็เลยเรียกผักเน่า <laughs> แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ผักชะอม บางคนก็จะเอิ้นผักคะพี่น้องเอ้ย บางคนก็เอิ้นผักเน่า บ้านยายติ๋มนะ กะหล่ำหัวแหลม แฟนยายติ๋มเอิ้น Chinese cabbage กะหล่ำหัวแหลม กินไปกินมากับเผ็ดเนาะ <laughs> ตอนมะกอกพี่น้อง มะกอกใส่ส้มตำมันจะนัว มะเขือเทศ กินแล้วผิวดี ผิวสวย <laughs> มีวิตามินซีสูง นานๆมากินครั้งอร่อยมากเลยค่ะ ถ้ากินไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เม็ดมะกอก ส้มส้ม ส้มส้มหวานหวานฝาดฝาด <laughs> เม็ดมะกอกหรือว่าในมะกอก บ้านยายติ๋มเอิ้นในมะกอกนะคะ เม็ดมันข้างใน <laughs> อยู่ข้างในก็เรียกว่าใน <laughs> แคบหมูจ้า ทำสองถุงเหลือถุงเดียว ยายติ๋มกินกับก๋วยเตี๋ยว กินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยค่ะ ฮัลโหล จ้า มา มา มากินส้มตำนำยายติ๋มจ้า แซ่บ โทรศัพท์ไอโฟนเลยจ้า สมราคาอร่อย <laughs> ราคาแพงก็ต้องอร่อยเป็นธรรมดาเนาะ ลูกเล่นก็ดี <laughs> โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย ขนมจีนต้มเองพี่น้อง เพิ่มขนมจีนอีกจักหัวก่อน ชะอม เดี๋ยวยายติ๋มสิเว้านิทานให้ฟังพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะ เว้าตลกให้ฟัง มีคนไปเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะ คนไทยบ้านนอกต่างจังหวัดนะพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยไปซื้อผัก ซื้อผักคะนี่ล่ะ บัดนี้เขาเจ้าผัดบ่ฮู้จักภาษาไทยว่าผักคะ ผักชะอมเนาะ ขอเคี้ยวก่อนนะคะ ไปซื้อผักคะผักชะอม เขาเจ้าบ่รู้จักภาษาไทย ภาษากลางนะ ว่าชะอม เพิ่นก็เลยไปซื้อ เพิ่นก็ถามแม่ค้า แม่ค้า แม่ค้า มีผักเน่าไหม ว่าซั่น <laughs> แม่ค้าก็เลยว่า ร้านฉันไม่มีผักเน่าหรอก ร้านฉันมีแต่ผักสดๆ ว่าซั่น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผักเน่า ผักเน่าอีกแบบนึง ว่าซั่น แม่ค้าก็ว่าบ่มีผักเน่า ว่าซั่น ไม่มีผักเน่า ไม่มีผักเน่า ว่าซั่น คนกรุงเทพฯเนาะ <laughs> เพิ่นก็บ่จักว่าความสิอธิบายจั่งใดนะพี่น้อง ก็เลยย่างไป ก็เลยย่างอ้อมๆร้านไป เพิ่นก็เลยไปจับผักคะมา จับผักชะอมมา นี่ไงผักเน่า ว่าซั่น แม่ค้าเลยว่า ผักเน่าได้ยังไง ไอ้นี่มันชะอม <laughs> ลูกค้าก็เลยว่า บ้านผมเอิ้นผักเน่า ว่าซั่นว่า <laughs> ผักเน่าที่ไหน ผักออกจะสด ว่าซั่น แม่ค้าว่า <laughs> อิ้ว อันนี้ก็ว่าสอย <laughs> บางคนก็อาจสิบ่ตลก แต่เฮาก็ตลกเอาเองเนี่ยเนาะพี่น้อง <laughs> แซ่บ อันนี้ก็ซื้อเอาได้พี่น้อง 3 ปอนด์ เม็ดกระถิน 3 ปอนด์ ถ้าตีปอนด์ละ 40 บาทก็ประมาณ 3 4 12 120 บาทเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปให้ชมต่อไปจ้า ยายติ๋มขอฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ